เดี๋ยวก่อนพี่ ไปคฤหาสน์หงหงเหิน
เจ็ดสิบ
ฮะ จากนี่ไปยังไม่ถึง ยี่สิบ โลเลยนะ คิดตั้ง เจ็ดสิบ
เดี๋ยวนี้น้ำมันมันแพง
รถพี่เนี่ยขับด้วยความเร็ว เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำมันลิตรหนึ่งยังไม่ถึง สามสิบ เลย เฉลี่ยค่าน้ำมันตกอยู่ที่ ห้า บาท ไปกลับก็ สิบ บาท ได้ หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตร บวกค่าแรงค่าเสียเวลาค่าซ่อมบำรุงรถหนูให้พี่เลยนะเต็มที่ สี่สิบ
ห้าสิบ
สี่สิบห้า
ห้าบาทยังต่อ
จะไม่เอา
เฮ้ย ขึ้นดิ รออะไร ไป
กระดาษทิชชู่นี่สนใจเปลี่ยนเป็นแพ็คเล็กไหมคะ ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ถ้าหารก็จะตกแผ่นละ สิบสาม สตางค์ แต่ถ้าแพ็คใหญ่เนี่ยจะตกแผ่นละ สิบเจ็ด สตางค์ค่ะ
โอ้ เด็กคนนี้ใช้ได้เลยนะครับคุณท่าน
ฉันมีงานอยากจะให้เธอช่วย รับรองค่าตอบแทนดีแน่ๆ ฟังนะทั้งสองคน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หนูมันนี่เนี่ยจะมาเป็นผู้ช่วยดูแลโปรเจกต์เกลือเรียกพี่
สวัสดีค่ะ โปรเจกต์นี้เนี่ยทั้งสองคนจะต้องแข่งกัน ถ้าใครมีเงินเหลือเก็บมากที่สุด คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไป
เดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง เรื่องนี้เราแข่งกันเพื่ออะไรครับคุณย่า
ก็เพราะว่าผู้ชนะเนี่ยก็จะได้รับมรดกของย่าไปทั้งหมด ส่วนผู้แพ้เนี่ยก็จะไม่ได้อะไรเลย แล้วก็จะต้องถูกไล่ออกไปจากบ้านนี้ด้วย
เอาไปกินข้าวนะ
ทำงาน ไม่เอา
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวมื้อเนี่ยฉันเลี้ยงเอง
ขอประทานโทษค่ะคุณผู้ชายบัตรของคุณรูดไม่ผ่านเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะคุณแม่กำลังจะกลับแล้วค่ะอืมคือต้องขอตัวกลับก่อนนะคะพอดีว่าลืมให้อาหารแมวอะค่ะ
ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ แล้วตกลงค่าอาหารจะทำไงครับ
ประเสริฐจริงๆเลย
ถึงแม้ว่าพวกหลานเนี่ยจะได้เรียนรู้การประหยัด แต่มันก็ยังไม่พอหรอกนะสำหรับทายาทหวงหงเหินย่าอยากให้พวกเธอเนี่ยรู้จักการ Make Money ต่อยอดธุรกิจเซรามิกของย่า
เฮ้ย มองอะไรอ่ะ
ไม่มองหรอกเว้ย
ฉันว่าเธอไม่ตั้งใจมาปิดแอร์หรอก ตัวเปียกอย่างเงี้ย ตั้งใจมาอ่อยฉัน
เธอต้องช่วยฉันเข้าใจไหมฉันไม่อยากเป็นคนจรจัด แล้วถ้าฉันชนะนะ ฉันจะแบ่งเปอร์เซ็นต์มรดกให้เธอด้วย
จริงเหรอ
นี่มันก็ดึกแล้วนะครับ นี่พวกคุณอยากตกงานกันไง
มันเกิดอะไรขึ้น
โรงงานเราผลิตสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะคุณย่า พี่ขับให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
โอ้ยนี่ก็เร็วสุดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวฉันจัดการเอง ยังไงอ่ะ ฉันก็เป็นผู้ชนะ
ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องแพ้ชนะแล้วนะ เฮ้ย เล่นอะไรของนายเนี่ยเล่นไม่รู้เรื่องเลยไอ้บ้า
เฮ้ย มันนี่ เอาคืนมา มันนี่